มาฮัลโหลสวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม OnePunchMan นะครับผม <coughs> วันนี้เจ้ากาโร มาแล้วครับ ดังนั้นเนี่ยนะฮะ ไหนวะ เอ้ยไม่ใช่ กิจกรรม นี่ครับผม เจ้ากาโรมาแล้วนะฮะ ผมเนี่ยจะมาส่ง มาส่งอะไรวะผมจะมาสุ่มเจ้ากาโรนะครับผม มาเลย ผมจะมาสุ่มแบบรวดเร็วนะครับผม รวดเร็วแล้วก็จบเร็วนะฮะ จบเร็วไปเร็วนะครับผมได้ไม่ได้ช่างมันนะฮะ ขอให้ได้สุ่มนะครับผมโอเค พูดถึงแล้วมันอยากสุ่มแล้ว จัดเลยดีกว่านะครับ เนี่ยฮะเจ้ากาโร ไปครับผมสุ่มไปเลย ได้ไม่ได้ช่างมัน มาแล้ว มาแล้วไม่ใช่เจ้ากาโลนะครับ ไม่ใช่เจ้ากาโลนะใครไม่รู้
俺は外からここに来たんだ。
คอมเมดี้ ไม่ใช่เจ้ากาโล ไม่ใช่เจ้ากาโล เขาบอกว่ามันมีสูตรนะครับในการสุ่ม นะฮะ เรามีสูตรตะกี้เราอยู่สาย2เราไปให้หมดสายเลยนะฮะ อันนี้ไม่ได้ เราอยู่สาย2เปลี่ยนครับ สาย3เปลี่ยนให้หมดเลยนะฮะ มันเป็นสูตรหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ฮะเจ้ากาโล ไป เป็นสูตรนะเขาว่าจะเป็นสูตร ไม่รู้แหละได้ไม่ได้ไม่รู้ นี่ไง ต้องการพลังมหาศาลอีกแล้ว
焼却。
โซเกต
俺は埼玉先生の弟子。
โอ้ยไม่ได้เว้ย ไม่ได้เว้ย เปลี่ยนเซิร์ฟ4มันต้องได้สักเซิร์ฟ อ๋อคลิกผิดว่ะ เนี่ย ไปกดที่เผลอ นี่ไงมาอีกแล้ว อยู่ไหนวะ ด็อกเตอร์จัดไป
必要性がないと思っ。
อยู่ไหนวะกาโล ไม่เห็นออกเลยอี เจ๊งแล้วเนี่ยเจ๊งแล้วเนี่ย สายหนึ่งสุดท้าย มา สายหนึ่งสุดท้ายเลย จัดไป เอาว่ะ มาอีกแล้วด็อกเตอร์ มาซ้อนกันเลยนะเนี่ย
自分たちに進化の必要性がないと思
จบละ แค่นี้แหละ ครับผมจบละ สรุปไม่ได้นะฮะ เจ๊งอีกแล้ว ขอบคุณที่รับชมครับผม ไปเลยครับ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยครับผม Subscribe นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม ฝากไลค์แชร์ด้วย ขอบคุณครับ ไปละ ไม่ได้มันอย่างเคย รอเดือนหน้าจบ